ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับนะ อยู่ด้านหน้าของห้างเลยนะครับห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ นะกูเม่มาร์เก็ตนะครับไลฟ์สโตร์นะครับนะบรรยากาศหน้าห้าง ช่วงเวลาเย็นนะครับนะ เม่มาร์เก็ตครับ ครับฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดเดินเล่นนะครับ นะครับ สายฝนจะตกวันนี้นะฮะอากาศครึ้มมากเลยนะบรรยากาศนะครับมีสะพานลอยข้ามนะครับข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ มอไลฟ์สโตร์ท่าพระนะครับนะฮะ การเดินทางสะดวกนะครับรถไฟฟ้าผ่าน ครับบรรยากาศหน้าห้างนะครับ บรรยากาศหน้าห้างครับ มีรถพลุกพล่านพอสมควรนะครับ ครับ มีรถมาจากทางท่าพระนะครับรถมาจากทาง อยู่หน้าห้างนะครับ ท่าทางฝนจะตกเลยนะครับ เนี่ยรถก็จะมุ่งหน้าไปทางพระรามสามนะครับ ครับ ถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆห้างฮะ หอท่าพระนะครับ นี่ครับร้านแรกเลยนะครับเป็นร้านทองม้วนสดนะครับใบเตยนะครับ ทองม้วนสดใบเตยนะครับ ทองม้วนสดใบเตยถัดไปก็จะเป็น สายไหมนะครับ สายไหมชุดใหญ่ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โรตีสายไหมนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะครับ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับจัดงานถึงวันที่สามกันยานะครับ ครับ นะครับของแม่ซ่อนกลิ่นนะครับ ขนมมะคิมไข่เต่าฮะ ลอดช่องนะครับกล่องละสี่สิบบาทเลยนะครับ กล่องละสี่สิบบาทครับ
จะมีในส่วนของตัวชาไทยผสมกับ
นี่ฮะ คน พูดจะอยู่ตรงนี้
โคโค่ coconut นะคะมะพร้าวให้กับทุกท่านนะคะบนชิปชิปปิ้งนะคะโรยด้านบนด้วย
เป็นคนจังหวัดไหนคะ
ราชาเกี๊ยวต้มนะครับ
คน แล้วคนแม่ค้า
เกี๊ยวหมูเด้งนะครับ
ให้ให้แนะนำดีกว่าค่ะว่าเอาเมนูไหนด
หมูเด้งสิบห้าบาทนะครับหมูเด้งล้วนๆสิบบาทนะครับเห็ดเข็มทองสิบบาท
ี ค่ะก็ถ้าเป็นชาแต่ละจังหวัดค่ะลูกค้าตัวขายดีจะเป็นตัวเชียงรายกับตัวแม่ฮ่องสอนค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะครับ
แล้วก็มีตัวน่านค่ะตัวนี้ก็จะมีความแปลกใหม่ค่ะแล้วก็มีความนัว
เดอะมอลล์ท่าพระนะครับเดอะมอลล์ท่าพระครับ นะครับ
ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีชา
หมูเด้งนะหมูกุ้ง
ท่านไหนที่อยาก
มีหมดเลยนะครับสิบบาทสิบห้าบาทนะครับ
ชาที่มีความเข้มข้นค่ะ แล้วก็มีคาเฟอีนน้อยค่ะ
นะ ทำกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ
แค่
อันนี้ก็สปาเกตตี้นะครับพาสต้านะครับ
นะคะรับรองเลยว่า
พาสต้า
ทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าใครที่
อันนี้เราอยู่ที่ร้านโอริโอเบเกอรี่นะครับ
ทานแล้วนะคะตอนนี้
ห้าสิบบาทนะครับชิ้นละห้าสิบบาทนะครับ
มีลูกค้าอยู่เลยนะคะ สำหรับในส่วนของทางร้าน
มีหลากหลายเมนูเลยนะครับน่าทานมากนะครับ
คือร้านติ่งเฟิงนะคะร้านติ่งเฟิงในวันนี้ค่ะการจำหน่ายเป็น
โอริโอเบเกอรี่ครับชิ้นละห้าสิบบาทครับมีสตรอเบอรี่นะครับมีกล้วยนะฮะ
เมนูปาท่องโก๋ยักษ์นะคะเพราะว่าตอนนี้
ช็อกโกแลต
ลูกค้าหลายท่านนะคะก็กำลังสั่งอยู่นะคะ
รสส้ม สดๆเลยนะครับ
ตอนนี้เหลือแค่
ถัดมาก็เป็นหมูปิ้งนะครับ
สั่งกันได้เลยนะคะก็จะมีทั้งในส่วนของ
หมูปิ้งนมสดนะครับไม้ละสิบบาทฉ่ำๆเลยนะครับนะ
ขนมผักกาดโบตันนะคะขนมโบตันก็มีแล้วก็มีทั้งฟองเต้าหู้ด้วยนะคะหรือว่า
มีหอยจ้อมีทอดมันด้วยนะครับหมูปิ้งนะครับไม้ละสิบบาทนะครับ
อยากจะสั่งข้าวไข่ก็ได้นะคะวันนี้เลือกซื้อเลือกรับประทานได้เลยค่ะร้านติ่งเฟิงมาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะคะทีมสีน้ำเงินค่ะของเราในวันนี้ด้วยนะ
หมูปิ้งนะครับหมูปิ้ง นะฮะจอปูก็มีนะครับหมูปิ้งสิบบาทนะครับจอปูนะครับ
คะ เอาล่ะอย่าลืมนะคะเราแนะนำแต่ละร้านที่เป็นร้านเด็ดร้านสุขภาพแล้วก็ร้านนี้ชื่อร้านว่าเชกี้เฮลตี้นะคะวันนี้ใครยังไม่เคยได้ลองรับประทานเนี่ยค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับ
ครับอินฟงนะครับ ร้านนี้ก็อร่อยนะครับ ครับ ลำยาห้าดาวมาเลย ครับ
คนสวย นะคะเพราะว่าแต่ละเมนูเป็นเมนู healthy ทั้งหมดเลยนะคะ
นี่นะครับถัดมาก็เป็นร้านซูชินะครับ
ในส่วนของ ความหวานส่วนมากก็จะมาจากผลไม้ใช่ไหมคะ
ซูชิสิบคำแถมหนึ่งคำนะครับนะ ซูชินะครับ
ว้าว
นะ นี่นะครับมีหลายหน้าให้เลือกเลยนะครับน้องๆก็ชอบมาทานกันนี่นะครับ
อ๋อก็คือจะไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่มีน้ำแข็งเลย
เชิญ เชิญเลยนะครับนี่
แล้วปั่นแบบสดๆเลยก็จะเป็นแบบเย็นๆชื่นใจ อืม แนะนำเลยนะคะในส่วนของทางร้านเชคกี้นะคะเป็นเมนู healthy ทั้งหมดเลยไม่มีน้ำ
อันนี้ร้านลูกชิ้นนายปิงก็มานะครับร้านลูกชิ้นนายปิงนะครับ ลูกชิ้นนายปิงนะครับย่างไม่ทันเลยนะครับคนรอครับ
แล้วก็
ครับนะแคบหมูนะครับ
มี ตัว
แคบหมูร้านนานะครับ
ว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้ค่ะ texture เวลาทานนะคะจะมีตัวว่านหางจระเข้หนึบๆอ่า
ครับ
ทานแล้วสดชื่น แล้วก็ตัวนี้จะช่วยบำรุงเรื่องของผิว
โอริโอพาสต้านะครับร้านโอริโอพาสต้านะครับ
ลองซื้อนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ท่าพระนะครับ
เขา ชู
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ กับงานจัดถึงวันที่ สามกันยานะครับ ร้านขนมนะครับขนมไทย
ฝีมือคุณนะคะวันนี้นะคะ
นะฮะ มีกับข้าวด้วยนะครับ
มาแนะนำให้กับทุกท่านนะคะได้มาเลือกซื้อกันด้วย
แกงเขียวหวาน ขนมปังจีนนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีนะคะอีกหลากหลายร้านนะคะก็มีทั้งข้าวกะปิยำขนมจีนปลาทูหมูยอ
นะครับ ร้านฟักทองสังขยาครับ
ด้วย
สามกล่องร้อยบาทนะครับ นะ
หรือว่า
มีข้าวเหนียวด้วย
ก็ยังมีในส่วนของตัวกล้วย
ฟักทองสังขยา
นะคะใครที่ชื่นชอบกินข้างในสารก็ได้
ใครที่ชื่นชอบมาข้าวเหนียวขนมนะครับ
จัดโปรโมชั่นนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทเท่านั้นไปจนถึงแปดสิบบาท
ฟักทองสังขยานะครับ มีห มีหลายหน้าเลยนะครับ
หรือว่าอยากจะมาเป็นของ
ขนมเปี๊ยะนะครับขนมเปี๊ยะราคาพิเศษเลยครับสิบบาทเท่านั้นนะครับสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีทั้งหน้าไข่เค็มนะครับ ไส้มันไส้ถั่วล้วนนะครับ ไส้ชาเขียวนะครับชิ้นละสิบบาทนะครับ ครับ ขนมเปี๊ยะบ้านคุณฉุยนะครับ นี่เราอยู่ที่ชั้นล่างนะครับกูเม่มาร์เก็ตนะ กูเม่มาร์เก็ตนะเดอะมอลล์ ท่าพระนะครับเดอะมอลล์ท่าพระนะครับร้านอาหารสะดวกนะฮะ นั่งทานสบายนะครับ เห็นไหมครับ อาหารหลากหลายทานเลยนะครับ กูเม่มาร์เก็ตนะครับ นี่บรรยากาศในงานนะครับเป็นงาน เล็กๆนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใหญ่นะครับ นะฮะ วันนี้เราก็จะ ล่ำลาเพื่อนๆกันที่ บูธ ตอ นะครับบูธตอเรียมนะครับ ร้านโอริโอเบเกอรี่นะครับ ชาตามือนะครับชาตามือชั้นล่างนะครับ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับชั้นล่างเดอะมอลล์ท่าพระครับ นี่ร้านขนมบองชูนะครับ ร้านขนมบองชูอยู่ชั้นล่างครับ ชั้นล่างครับเดอะมอลล์ ท่าพระนะครับ ร้านขนมบองชูนะครับ ชั้นล่างขนมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ ครับ แอนตี้แอนนะครับแอนตี้แอน เตอร์โดนัทนะครับ เตอร์โดนัทนะ อยู่ด้านหน้าของร้านโอกระจูครับ โอกระจูฟู้ดนะฮะ ออร์แกนิกนะครับ นี่ร้านมิสเตอร์โดนัทนะครับ ร้านแมคโดนัลล์นะครับนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับนะครับ ล่ำลากันที่ร้านแมคโดนัลล์นะครับชั้นล่างของเดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ เค เอฟ ซี ด้วย นะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะ เดินเล่นที่ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ กันที่หน้าห้างเดอะมอลล์นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะที่กดไลค์กดแชร์และติดตามกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราลาท่านผู้ ชมทุกท่านเลยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่หน้าห้าง อ่า มอท่าพระนะครับกูเม่มาร์เก็ตนะครับ เพื่อนท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับ ด้านล่างมีจัดงานถึงวันที่สามนะครับ เม่มาร์เก็ตนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ